มีจีบสาวกับเล่นดนตรี
มาจากคนละยุคคนละแนวนะคะ แต่ที่เห็นนี้ได้ชื่อว่าเป็น legend วงการเพลงไทยด้วยกันทั้งนั้นแหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหญ่ยุค แปดสิบ ทั้งสายร็อกนะคะ โอโอฬารพรหมใจอ่ะสายสตริง สายชนวง The Innocent นะคะ หรือว่าจะเป็นดีว่าตัวแม่เลยนะคะพี่ตุ๊กวิยดา โกมารกุลณนครค่ะ ต่อมาก็จนถึงยุค เก้าสิบ สองพัน วงร็อกหัวดำ Blackhead Rapper สาย collab Golf F Hero หรือจะเป็นวงป๊อปยอดวิวปังอย่างลิปตานะคะ ที่คุณผู้ชมเห็นนี่แค่ส่วนหนึ่งนะคะของศิลปินกว่า ยี่สิบ วงที่เขาเตรียมขึ้นคอนเสิร์ตฉลอง ห้าสิบ ปี ของนิตยสารดนตรี The Guitar ค่ะ กับคอนเสิร์ต fifty Years The Legends of the Guitar นะคะ แล้วเขายังมีศิลปินอีกมากมายคุณผู้ชมแถวหน้าทั้งนั้นนะคะ ทั้งรุ่นใหญ่ปูพงษ์สิทธิ์ วงโลโซติ๊กชิโร่หรือจะเป็นศิลปินมาแรงแห่งยุคอย่างเจฟซาเตอร์ มิลลิ เดอะทอยส์โบกี้ไลออน วง Tattoo Colour แล้วก็อีกมากมายค่ะ ต้องบอกว่า line up ศิลปินเนี่ยที่แตกต่างหลากหลายขนาดนี้นะถ้าไม่ใช่ connection ระดับผู้จัดอย่าง The Guitar ซึ่งเป็นนิตยสารดนตรีที่อยู่มาถึง ห้า ทศวรรษนะคะแล้วก็ยังเป็นเจ้าของเวทีรางวัลสำคัญของคนดนตรี ก็คงจะไม่สามารถเรียกศิลปินคิวทองมารวมตัวกันได้มากขนาดนี้ค่ะ และสำหรับศิลปินเองเขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่าเป็นเวทีคอนเสิร์ตที่น่าเล่น เพราะว่าระดับ legend มารวมตัวกันค่ะ แต่ถ้ามาถามในมุมของคนฟังเพลงอันนี้คุณผู้ชมดิฉันว่าอาจจะต้องคิดหนักนะ เพราะว่าศิลปินเนี่ยต่างแนวต่างวัย จนยากจะกำหนดกลุ่มคนฟังชัดๆค่ะ นี่เป็นโจทย์ที่ผู้จัดเองก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าต้องวัดใจไม่แพ้กันเลย ยิ่งในวันที่คนรักคอนเสิร์ตค่ะมีตัวเลือกหลากหลาย เพราะว่าแค่เดือนสิงหาคมนะคะเดือนเดียวกับที่มีการจัดคอนเสิร์ตนี้มีคอนเสิร์ตและเทศกาลดนตรีของศิลปินไทยเอาแค่งานใหญ่ๆเนี่ยมีให้ชมกันมากกว่า ยี่สิบ งานค่ะ แถมบางงานก็คือมีชื่อศิลปินซ้ำกันด้วยนะคะ ประเด็นนี้จะเป็นปัญหาสำหรับผู้จัดหรือศิลปินหรือไม่ลองไปฟังกันค่ะ
คือจริงๆ ตอนแรกก็กังวลนะคะว่าเอ๊ะคอนเสิร์ตเรามันจะดูคลุมเครือไม่ชัดเจนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแต่ละคอนเสิร์ตเขาก็จะดูเฉพาะเจาะจงวงการเพลงตอนนี้มันก็จะมีความหลากหลายมากขึ้น จะมีกลุ่มเฉพาะนะคะซึ่งซึ่งหลากหลายแนวเพลงเขาก็จะมีกลุ่มของเขาอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งถามว่าคอนเสิร์ตหลายหลายคอนเสิร์ตที่เขายังกล้าจัดมาได้เพราะเขาก็มั่นใจในในตัวแฟนคลับเขาในตัว ผู้ที่สนับสนุนเขาอะไรประมาณนี้ฉะนั้นก็เชื่อว่าจัดไปเถอะจริงๆแล้วอ่ะคาดว่าคิดว่าคนอาจจะอั้นตั้งแต่ช่วงโควิดนะคนก็อยากจะเสพงานดนตรีดีๆ
ผมคิดว่าไม่ได้เยอะไปหรือน้อยไปกำลังพอดีนะ โดยเฉพาะเมืองไทยเราเป็นเมืองคอนเสิร์ตนะไอสิ่งที่เราเห็นได้ได้ได้ชัดว่าเป็นกระจกสะท้อนเลยคือการทำคอนเสิร์ตที่มีศิลปินหลาย ๆ เบอร์ เข้าด้วยกันอ่าอย่าง festival นี้ก็จะมีศิลปินอันนั้นอันนี้อะไรเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่าอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดคือมันมีการ collab การทำงานกันระหว่างค่ายเพลงง่าย
ถ้าเป็นวงเราอาจจะจัดประมาณเล็กๆ แค่นี้มันน่าจะเหมาะกับจำนวนคนดู ซึ่งทุกอย่างพอมันถ้ามันมีมากไป มันก็จะค่อยๆ ปรับ กลับมีข่าว แล้วก็กลับสู่จุดสมดุลของมันเอง
ในมุมของกีตาร์แม็กนะคะอาจเรียกว่าเป็นผู้จัดขาจรค่ะเพราะว่าอยู่มา ห้าสิบ ปีมีฐานะเป็นผู้จัดคอนเสิร์ตแค่ สาม ครั้งในโอกาสสำคัญเท่านั้นนะคะแต่ว่าชวนไปดูอีกมุมหนึ่งค่ะสำหรับมือจัด festival สายแข็งบ้านเราเลยนะคะในนามอดีตคลื่นวิทยุเด็กแนวตั้งแต่โน้นเลย Fat Radio นะคะยุคเราจำได้จนมาถึงการทำวิทยุออนไลน์ Cat Radio เขาเพิ่งจะจัดงานใหญ่คุณผู้ชม Cat T-shirt อันนี้เป็นกระแสเป็นไวรัลมาก line up คือสุดเซอร์ไพรส์ไง
ลำไย
ลำไยไหทองคำมาเองมากันเต็มวงอะนะคะเขามองว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสัจธรรมของธุรกิจเหมือนกันนะที่สุดแล้วถ้ามากไปก็จะกลับมาสู่สมดุลตามกลไกตลาดแต่คนสร้างงานเนี่ยแหละที่จะต้องตีโจทย์ให้แตกคิดให้ต่างนะคะเพราะว่าก็มองเห็นเหมือนกันว่ามีผู้จัดหน้าใหม่เกิดขึ้นดับไปตลอดเวลาค่ะ
คืออะไรที่มัน มันมีเยอะเกินไปถึงวันหนึ่งมันก็จะต้อง คนไม่น่าจะมีกำลังซื้อกันทุกคน หรือ ต่อให้ดูฟรีเลยอะ เทศกาลดนตรีทั้งหมดในประเทศเราดูฟรีเลยนะ ใครมันจะ ออกจากบ้านไปดูทุกเทศกาล ถึงตรงหนึ่งมันก็จะเฟ้อละจ้ะ แล้วพอเฟ้อมันก็อาจจะแตกก็ได้ พี่ว่าก็เป็นเรื่องธรรมดามาก มันอาจจะเกิดขึ้น เพราะเราก็อยู่ในโลกนี้ แต่ว่า แต่ว่า มัน มันมีคนเลิกไป มันก็มีคนใหม่โผล่เข้ามาอยู่ดีนะ
เราเพิ่งจัดงานใหม่ขึ้นมางานหนึ่งชื่อว่า Bedroom Fest เป็นเทศกาลดนตรีวงใหม่ ซึ่งเป็นวงที่คิดว่าจะดังในอนาคต จะไม่เหมือนกับวงในตลาด ตอนนี้คือวงใหม่ๆเกิดขึ้นทุกวัน แล้วคือเขาต้องการที่เล่นนะคะ เราก็อยากสนับสนุนวงนี้
เอ่ออยากให้เกิดอะไรขึ้นกับมุมมองศิลปินหรอ ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของเอ่อสถานที่จัดไหม
อ่า
ที่อยากให้แบบว่ามันมีความ หลากหลายมากขึ้น หรือว่ามันมีอะไรอย่างเงี้ยคือบ้านเราก็ค่อยๆเติบโตเรื่องธุรกิจตรงนี้เนาะ
อาจจะอยากลองให้ผู้จัดลองไปจัดแบบ ลองแบบมีหลาย ๆ ภาค คือแบบเอาแบบ setlist เนี้ยไปนู่นไปนี่เลย
อุตสาหกรรมดนตรีทั่วโลกค่ะดูจะเป็นขาขึ้นหลังยุคโควิดนะคะไม่เพียงในบ้านเราแต่ว่าต้องบอกเลยนะคะว่านี่อาจจะเป็นยุคทองแต่ต้องตั้งคำถามว่าแหมจะเรืองรองต่อไปได้แค่ไหนค่ะคงต้องจับตาดูเพราะว่าหลังสื่อด้านดนตรีชื่อดังของอังกฤษนะคะ เอ็น เอ็ม อี เขามีรายงานจากองค์กรผู้จัดเทศกาลดนตรีอิสระค่ะ The Association of Independent Festival หรือ เอ ไอ เอฟ ระบุว่ามีแนวโน้มนะคะที่เทศกาลดนตรีจะถูกยกเลิกมากขึ้นเพราะปัญหาค่าครองชีพที่ส่งผลกระทบทั้งต่อต้นทุนการจัดงานและเงินในกระเป๋าของผู้ชมค่ะเพียงครึ่งปีแรกนะคะเทศกาลดนตรีในอังกฤษเนี่ยมีมากถึง สี่สิบ รายที่ถูกเลื่อนหรือว่ายกเลิกไปแล้วโดย เอ ไอ เอฟ เนี่ยเขาเตือนด้วยนะคะว่าตัวเลขดังกล่าวอาจจะมีแนวโน้มพุ่งสูงขึ้นถึง หนึ่งร้อย รายภายในปีนี้แหละค่ะ